วันนี้เราจะมาทำสีไม้ขิมกันนะครับ คู่นี้เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ สเปคของครูเต้ยเลย ด้ามจับ C shape ตัวนี้เป็นงานดิบอมองเหลามาเรียบร้อยทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะมาลงสีกัน ซึ่งไม้คู่นี้เนี่ยเจ้าของก็คือคุณครูหญิงนะครับ อยากได้สีชมพู นี้การทำสีของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าได้มาปั๊บก็พ่นสีชมพูลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขัดตกแต่งกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เรียบ โดยกระดาษทรายไล่เบอร์สัก2เบอร์ แล้วเราก็จะลงสีรองพื้นกันเดี๋ยวดูกันไปแบบเร็วๆแล้วก็แบบคร่าวๆนะครับ จริงๆก็เรียบมาแล้วล่ะ แต่ว่าเก็บให้มันละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยเกาะได้ดีขึ้นแล้วก็เรียบเนียน เดี๋ยวเราจะรองพื้นด้วยสีขาว ทำไมถึงใช้สีขาว ทำไมไม่พ่นสีชมพูไปเลย ก็เดี๋ยวเราพ่นสีขาวเสร็จ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งครับ